ชื่อโบนะคะ เอมปวีร์ อิทธิวัฒนาวิชญ์ค่ะ อายุ 35 ปีค่ะ โบทำธุรกิจของที่บ้านนะคะ จริงๆก็แบบมนุษย์คนเมืองทั่วไปเนาะก็คือ work hard play hard คือโบทำงาน 6 วันก็จริง แต่ว่าโบจัดเวลาออกกำลังกายดูแลตัวเองสม่ำเสมอค่ะ จริงๆเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็ชอบกิน ก็กินทั้งขนมทั้งอาหารอะไรเงี้ยปาร์ตี้กับเพื่อนทั้งแอลกอฮอล์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ดูแลเลยมันก็ไปไกลอะเราก็เลยต้องพยายามที่จะต้องมีวินัยกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะจริงๆ Phillip Wain เนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นแฟนโบคนหนึ่งเลยนะ คือแบบโบอยู่กับเขามาแบบนานมากเกิน 20 ปีอะโบมาที่เนี่ยจนโบรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว เขาดูแลโบทุกอย่างอะทั้งรูปร่างทั้งหน้าตาอาหาร มาที่นี่คือไว้ใจจริงๆว่ายังไงเขาดูแลเราดีที่สุด คือการออกกำลังกายก็มีหลายอย่าง คือโบก็ลองมาเยอะอะไรเงี้ยแต่พิลาทิสเวลามาเล่นตัวตัวค่ะ คือคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มันแตกต่างจริงๆอะแต่พอมาเล่นตัวตัวเนี่ยคือแบบมันสามารถแก้ทั้งปัญหารูปร่าง posture ของคนที่มาเล่นได้อย่างตรงจุดมากกว่าค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าพิลาทิสเนี่ยกีฬาที่โบคิดว่าเหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะการมาเล่นอย่างต่อเนื่องคือมันจะพัฒนากระดูกที่ตรงผิดปกติแล้วก็รูปร่างที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ก็ต้องดูผลลัพธ์ว่าแบบมาลองแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบทุกคนสามารถทำได้จริงๆค่ะ เพราะเรามั่นใจ Phillip Wain